โฉบเฉี่ยวนะฮะปี๊ดป๊าดจริงๆครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com นะครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้า อาร์ ซี กีฬาสันทนาการนะฮะแน่นอนครับพบกับ Thai World Toy ทุกครั้งจะต้องมีสินค้าเด็ดๆนะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันในท้องตลาดฮอสเกลหายากมากนะครับในเว็บไซต์ของเราก็พยายามจะ สรรหาสเกลฮอสเกลเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันให้มากที่สุดนะฮะตัวนี้เป็นนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของ ESky นะครับคุณผู้ชมครับเป็น ESky AIRWOLF นะครับสามร้อย วี ทู นะฮะตัวนี้ ESky สามร้อย ค่ายของ ESky เนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นค่ายที่ผลิตเครื่องบินมาช้านานทีเดียวนะฮะแฟนๆของ ESky คงจะทราบกันดีนะฮะตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นรุ่นใหม่ของค่าย ESky นะครับไซส์ก็น่าเล่นทีเดียวนะเป็นระบบควบคุม automatic นะฮะ gyro หกทิศทางนะบังคับง่ายปรับระดับความเร็วได้สองระดับก็มีระบบรักษาความปลอดภัยภายในผลิตภัณฑ์นะนี่ก็มาครบชุดอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสิ่งแรกที่ได้พบก็คือคู่มือนะครับจะเขียนว่า ESky สามร้อย วี ทู นะครับ เนี่ยฮะกรอกข้อมูลภายในของเขานะฮะก็ คร่าวๆนะฮะนี่ฮะเป็นวิธีการชาร์จแบตนะครับแล้วก็วิธีการ เปิดเครื่องออกมาปุ่มเนี่ยฮะเป็น calibrate switch อะไรต่างๆนะคุณผู้ชมก็ดูเอานะฮะเราคงไม่ได้บอกนะครับแบบนี้แล้วก็ข้อสำคัญคือที่ตัวรีโมทจะมีสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยทำงานอะไรยังไงนะฮะ ก็มือซ้ายมือขวาเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยก็จะแจ้งไว้ฮะเนี่ยแบบนี้ครับอ่ะเนี่ยฮะภายในผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีตัวของเครื่องนะฮะ ภายในเครื่องฮะแล้วก็ มีสายชาร์จนะฮะสายชาร์จให้นะครับเป็น ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ตัวนี้คือมีประแจนะครับมีไขควงนะฮะหลายตัวทีเดียวแล้วก็ใบพัดสำรองที่อยู่ในนี้ฮะใบพัดสำรองให้นะครับหนึ่งชุดภายในก็จะเป็นรีโมทนะฮะของเขาก็จะมาเป็น สองจุดสี่ นะครับตามรูปแบบของ ESky เลยมาพร้อมชุดนะฮะน่าเล่นมากนะฮะบินดีบินนิ่มนะแฟนๆของ AIRWOLF ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิธีสตาร์ทตัวนี้นะก็จะมีปุ่มเขียวกับแดงนะดันไปตรงสีเขียวนะครับใบพัดก็จะหมุน auto นะฮะ อ่านิ่งทีนะคุณผู้ชมครับ นิ่งนะคุณผู้ชมครับนิ่งมากเจอลมแรงๆก็สบายเลยฮะกันอาการได้ดีนะฮะ นี่ครับ AIRWOLF นะฮะของเขาก็ถือว่างานของ ESky ก็ถือว่าคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองเดินทางดูนะฮะ อื้อหือบินมันติดมือจริงครับคุณผู้ชมครับ ติดมือนะฮะ สไลด์ไปสไลด์มาเรียกว่าโฉบเฉี่ยวดีนะฮะตัวนี้ถือว่าสนุกมากนะของค่าย ESky ก็ มีชื่อเสียงในการ บินอยู่แล้วนะครับสะใจจริงๆฮะโฉบเฉี่ยวนะฮะปี๊ดป๊าดจริงๆครับ เฟี้ยวฟ้าวเลยฮะนี่ฮะแบบนี้คมนะฮะ สวยงามนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเงินทีเดียวนะตัวหนึ่งห้าพันกว่าบาท ในฮอรูปแบบของสเกลนะฮะ แต่ AIRWOLF นะฮะอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อกับเราเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านนี้ล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับจากกันไปด้วย ESky ครับสวัสดีครับ